ครับสวัสดีพ่อพ่อแม่พี่เราหญิงสาวน้อยเพชรบันเพลง เอฟ ซี ช่องทรงชาแนลครับผม นี่ก็ ติดตามกับกิจวัตรกิจนิมนต์หลวงปู่สุขอยู่นะครับหลวงปู่ฉันภัตตาหารช่วงเช้านี่ครับเนาะ แดดอ่อนๆ อากาศเย็นยี่สิบองศา อากาศช่วงเช้าสิบหก สิบเจ็ดองศา ยี่สิบองศายี่สิบองศา เราเปิดแอร์ในห้องยี่สิบห้ายังเย็นเนาะ <laughs> อันนี้ยี่สิบองศา เดี๋ยวลองถามตาเปียกดูก่อน
ฮะ
ทำไมนะ
ไปเอาอะไรอีกอะ
ให้ไปตัดกิ่ง
เฮ้ย
แกจะใส่แกจะตัด
ไม่เลยตรงนั้นหรือว่าฉันไม่ไป ไปไปไป
ไปตัดอะไร ว่าไปตัดใหม่ไหม
ไป ไปเถอะแกน่ะอยู่ตรงนั้นนะหาไปตรง หามโต๊ะหามอะไรให้
ไปขึ้นปีนเอานะ
หลวงพ่อเอานี่
โอ้โห
ได้มาสดๆเลยใช่ไหม
กดจากรั้ว
ให้ฉัน ยังว่า
เฮ้ยอย่างงี้ไหม
โอ้ยดอกกำลังพอดีเลยทำเนี่ยถ้าเลยนี่มันก็จะมีเม็ด
นั่นดิ
หน่วยเลย
ต้องหาเนื้อมาซับอีกแล้ว
อืม
โอ้หันเดี๋ยวมาซัก ไม่บ้านเธอครัวกบนั่นเดี๋ยวเนาะใส่นะ มันนมผมดี
อันนี้มันสอยได้ไหมนี่
ไม่ถึงต้องไม่ถึงไม่ต้องเอาไป จัดแล้ว โอ้ โห คุยขึ้น ตอนนี้เนี่ยไม่วานนี่ได้อยู่ที่นี่มันอยู่ มันอยู่ทั้งผล ที่แต่ว่ากกเอไตน่ะมันมันพันกกขึ้นไปเลยมันขึ้นได้ง่ายขึ้นนก
มันจะขึ้นต้นไทรขึ้นต้นสอยเดี๋ยวเนาะบางที
ขึ้นไปก็ถึงเลยเพราะมัน
อืม
ขึ้นไปก็ อยู่กับปุ่มเดียวทางบนอุ้มปุ้งขาวปุ๊เลยกำลังเรียนนี่
อืม
น้องพ่อนิมนต์เนาะค่ะฮะ ต้นมันน่ะต้นมัน ก็ไม่ใหญ่สไลด์ดอกนางเท่ากิ่งกิ่งไซอันที่เชือกมัดนี่แหละแต่ว่ามันอยู่ตะกกกกไซ
ว่ากิ่งก้านสาขามันแตกออกมันเอออืม
เออมันพันไปเลย ไอ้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 กกไซน่ะพันต้นในไอ้นี่ไปเลย เออ
ต้น กระสัง ดอกกระสัง จิ้มน้ำพริกจิ้ม ใส่ขัวเนื้ออะไรอย่างงี้
นั่นดิ ตรงนี้ว่างเหรอตรงนี้ อืมใส่ถุงแล้ว เดี๋ยวไปแล้วหัวหล่อเลยจะดุมหรอ เนาะ ฉันมองดูคนลุงบอก เอากล้วยขึ้นนะ
อ๋อเดินเจอกันเก็บข้างล่าง
ไม่ยอมขึ้นเลยนะ ก็พันมันต้นนั่นน่ะมันพันขึ้นไปเลยขึ้นก็โคกไตน่ะ
ต้องขึ้นต้นไทร ขึ้นต้นไทรแล้วก็
ขึ้นไปตะคนไทยก็ไปเตาะปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นอย่างนี้เลยน่ะ
อืม
ขึ้นไหม ขึ้นนะวะ แต่ขึ้นไปเจ็บเลย
ไม่ขึ้น
ขึ้นไหมแค่ตาขึ้นนะ
ไม่ขึ้นดอกยืนอยู่นั่นเนาะอืม
ตลอดเกียตัวสั่นตะโกนเกียขึ้นอยู่ แกไม่กล้าขึ้นแกบอกอยู่ แกบอกฉันตัวสั่นขาสั่นมันเบิ่มเลยถึงฉันไม่กล้าขึ้น บาลอยแกบอกฉันไม่ ไม่กล้าขึ้นยายดมแต่ก่อนฉันคืนอยู่ฉันตัวสั่นเริ่มเริ่มฉันไม่กล้าโดนนี่วะ โอ้ยมันอยู่ทั้งบนอยู่กิ่งเดียว ปุ่มปุ่มเลย
ไปไปนู่นไหม
มันไปกินกัน
ปู่ฉันอิ่มเลย
กินแล้ว
ปู่ฉันแล้วปู่ฉันแล้วอ้าวขออนุญาตเปิดเย็บ
มันทุกเลยนี่
<laughs> เดินแบกไม้กลับเลย เรื่องว่าเรื่องว่าไม่กล้าขึ้นดอก ต้นมัน สูงอยู่ แต่ต้องไม่ขึ้นในโต๊ะขึ้นอะไรก็ ไม่ถึงเลย ครับเอาสำหรับคลิปนี้นะนี่ก็ฝากไว้แค่นี้ฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนลไว้ด้วยครับเออครับ